ลิงเขาสามมุขค่ะไม่กล้าเปิดเพราะว่ามันอันนั้นสะดุ้งสะดุ้งเพราะว่ามัน
ลิง
เรียกลิง
ลิงมองหน่อย
ลิงโดดหน่อยอ่ะ
มองหน่อย
อ่ะลิง monkey เอออ่ะกินเข้าไปเขาบอกถั่วฝักยาวคือของโปรดเคเจให้ข้างนู้นมาเออแค่นั้นได้แค่นั้นก็ได้ได้ได้แค่นั้นพอไม่
ข้างนี้มีไหม
แย่แย่ขึ้นไปแย่ถั่วขึ้นไป
ต้องปิดเลยไม่ต้องปิดเลย อ่ะ
มีแค่นี้เหรอ
ยังไม่เห็น
เจเรียกลิง
โอ้ย
จะเอาใหญ่ให้จะตกใจสิลูกอ่ะเอาใหม่เอาใหญ่แล้วก็เออถือถือค้างๆไว้มันไม่ลงมา
ดูบ้วนเม็ดลงมาอีก
ลงมาไหม ลงมาไหม
ลงมา
เลยนี่เอ้ยดูเอาแต่กินแต่เม็ดไม่มันไม่
ไม่อยากกินบอกว่าเบื่อมาก
ลิง
มันแห้งด้วยถั่วฝักยาวอ่ะ
Hello. Hello. Hello.
กบกับกบกับ You want more? Yes. I want more.
Monkey, here you go. <laughs> I almost fell right now. Oh, baby.
Um,
โอ้โห
your turn.
เดินแบบว่า
น่ารักมากเลยอะ
How many monkey? One, two on the on the top
เอาไปแล้ว
and three.
อ๋อ
โอ้
โอ้ย
โอ้ย
โอ้
มาแล้วนะคะนั่งกินกันอย่างมีอ้าวมีเกาะอยู่ท้ายรถอีกหนึ่งคันสี่คุณยาย
There's literally so many of them.
ลิงยาย เออเออไปแล้วไปแล้วไปหาให้ตัวเล็ก
Here you go. Here you go, buddy.
อืมนั่นดึงโอเค look look inside look
ไม่หายไหม
เอาจะกัดกันอีกรังแกกันไอตัวนี้
Baby monkey. Come here. Come here.
เอานี่ออกกะมาไหมเอายืดออกไปข้างนอกเลยลูก
<laughs> เด็กน่างงมากเลย
ให้มันเห็นว่ามีถั่ว
อุ้ยนี่มีแม่ลูกอ่อนด้วยแม่ลูกอ่อน
แม่พวกแม่ลูกอ่อนนะดุ
อืมอืม
<laughs> มอง
ระวังระวังรถไปเบียดตรงนี้
เมื่อกี้มันมองกล้องด้วยอะ
อืม
ใส่หางแม่มันมาอุ้ยน่ารักอะเอาฟันเหยินอีกหรือใส่กินอะไรอยู่
อ่ะ
โอ้ยตัวนี้น่ารักจริง
เอาอีแย่งอีก
แม่เหรอ
ไม่ไม่น่าใช่แม่มัน ดูดิ ดู เล็กมากเลยอะเราไม่มีของกินอะ
ไม่ไม่มีไม่ต้องลงไปหรอก
อืม
ลงลงไปถ่ายรูป
มันจะมาหาเราเนี่ยนะตัวเล็กนี่นั่งกิน
แม่แม่ระวัง
เออมองอยู่
โอ้โห
ลิงนั่งหมา
อืม นก
เหมือนกระรอกเลยอ่ะ โอ้ยตายละ
ฟึบตัวที่สาม
ดูดิ เดี๋ยวแม่เอาขยับไปข้างหน้าหน่อย
คือตัวใหญ่
ตัวใหญ่นั่งเป็นประธาน
บ อมจะไปซูมบ่อยถ่ายนิ่งๆเดี๋ยวเวียนหัว น่ารักเนาะดูดูตัวพฤติกรรมลิง โอ้โหป๊อปนะคะ โอ้โห เจ้าลิงน้อยตัวนี้ไม่มีขาเนาะ มีสามขาลุกลุกหน่อยเร็วเห็นไหม น่าสงสารไหมพัวมังกี้
สงสาร
โอ
อื้ ม ให้เขาตอบมา
มารอเลยเจ้าเจ้าเจ้าพ่อเจ้าแม่ผู้ชายนี่หว่านี่ตัวนี้
ก่อน ขอบคุณค่ะ
ป้อมระวังระวังปุ๊บ
สิบบาทได้แค่นี้เหรอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เจเจเพิ่งเด็ดลูกนึงก่อนแล้วก็แล้วก็เปิดนิดๆแล้วค่อยยื่นไป
ไม่ถ่ายรูปหนูว่า
แต่จับจับตรงนี้ กระโดดกระตุกตับตุกตับ
โอ้โห เดี๋ยวมันมากัดกันหรอก
มันไม่กัดหรอกแม่เออ
โอ้โห ดูมันเอาไว้ตรงเนี้ย ดูดิ
เลยให้พวกกระปุกแก้วเอา
เดี๋ยวแก้ม
หมดแล้วเหรอกล้วยไม่มีแล้วเหรออ๋อเหลือลูกนึงไอ้ตัวนี้ตัวเดิมป่ะเนี่ย
เดี๋ยวดู แก้มลิงแก้มลิง
ไปดูคันนู้น
ลิง
ในปากเต็มปากอยู่เลย
เฮ้ยดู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 มามามาแล้วตัวหนึ่ง
มาแล้วตัวนึงนี่ไงที่อยู่ที่นั่น
เออตัวนั้นดีกว่าเนี่ย
ดูดูตัวเล็กดูดู
โอ้ยดังปักเลยโดนหนู
โอ้ย
ไวมาก
น่ารัก <laughs> มองมอง อันนี้เปลือกกล้วย
เอาเปลือกกล้วยออกไปเออ
โยนทิ้งไป เขาบอก
โยนไปเลย
เอาไหมเอาเปลือกไหม
ไม่เอาทิ้งไปเลย
เอาเปลือกไหม
รู้จะตาย
โอ้ร้ายเนอะ
ดู
บอกว่าลิงไม่ชอบกินชอบกินถั่ว